ทุกคนครับ อยากเวลตันกันไหมครับ โอเค ผมคงไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมพี่ชาย ผมหยอกเล่นเฉยๆนะอย่าว่ากันเลย หยอกหยอกเฉยๆหยอกเฉยๆโอเควันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มเวลฟาร์มเงินนะ ก็เล่นแค่ประมาณสัก 9 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ตันแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนเล่นกันละกันเนาะ คือช่วงแรกเนี่ยเราก็จะมี monster โง่ๆ มันจะมีตัวแบบเหมือนขอทานนะ <laughs> ก็ให้เรามานะ ก็ให้เราฟาร์มพวกนี้ไปนะ ก็เกมนี้ผมลืมบอกไปในคลิปที่แล้วก็บอกว่า คือสมมติมอนเนี่ยเวลนี่ก็ต่อยไป สมมติเราเวลสัก 14อะไรอย่างงี้ แล้วมอนมันเวล15อะไรอย่างงี้ ถ้าเราไปตีบอสเนี่ยก็เราก็อาจจะตายได้ เพราะว่าบอสไม่ตีเข้าแบบโคตรแรง แต่ถ้าเราเวลเท่าบอสเนี่ย บอสมันตีเราแค่แบบ เดี๋ยวให้ดู แต่อันนี้ผมเวลโคตรเยอะเลย100กว่า ก็จะดูดิ เลือดแทบไม่ลดเลย ถ้าถามว่าทำไมรู้ว่ามันถึงตีเบาลง 95% ใช่ไหม กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูดูฝรั่งมา เขาว่าอย่างนั้น โอเค เสียเวลาปะ ไปดีกว่า ก็ฟาร์มเงินไปนะ จนแบบ ผมแนะนำนะ ให้เราเก็บตังค์ไว้เยอะๆ แล้วก็มาปลดล็อกกระเป๋าแล้วกันเนาะ ปลดล็อกกระเป๋าตรงนี้ เดี๋ยว แม่งไม่มีศูนย์วิ่งแบบวิ่งกันเร็วยังไงวะ อย่างช้าเลย โอเค วันนี้ก็ขอตัดภาพนึงก็มีเหตุจูงใจนิดหน่อยนะครับช่างมาเถอะนะ ก็จะมีจุดให้อัพเก็บตรงนี้นะ ก็มันอัพตันได้แค่ 2,000 กว่า ซึ่งเราอัพไปสัก3ขั้นให้มันได้1,000 กว่า แล้วก็เราก็จะมาแบบไม่ได้จะเก็บแบบอันนี้ได้เยอะขึ้นนะ ถ้าถามว่าทำไมต้องอัพถึง1,000 กว่า เพราะว่าถ้าจะอัพตันเนี่ยมันต้องใช้ตังค์6,000 6,700 มั้ง น่าจะ 6,700 6,400 แหละ น่าจะประมาณนั้น ถ้าถามว่ามันไปอัพตันไปเลยอ่ะ จะอัพตันเลยก็ได้ แต่ว่าเงิน 6,000 เนี่ย เอามาใช้นี่ดีกว่า ก็คือการที่เราไปปลดล็อกโลกของไททันนะ ก็มันจะคุ้มกว่านะ ถ้าเราสามารถตีไอ้นี่ได้ เราไป25ก่อนนะ ไม่ใช่ คือตอนนี้เราต้องไป25ก่อนนะ ถึงจะมาได้นะ ก็ตีไป แนะนำนะ ตีตัวนี้ไป ตีไป ตีไป ตีจนมันสามารถฟาร์มนี่ได้ ฟาร์มแอนนี่ได้แล้ว เนี่ย คือแอนนี่เนี่ยมันคือบอสนะ ถ้าเราตีแอนนี่เนี่ย คือมันจะ EXP ตัวละเวลเลย แต่แม่งอย่างคุ้ม ตีแอนนี่ตัวละเวลเลยนะ พอเราตีแอนนี่จนแบบเวลเราสัก50 น่าจะ50 ดูก่อน ใช่ จนเราตีแอนนี่จนเราเวล50 แล้วก็มาฟาร์มไททัน 60 มิลลิเมตรนะ นั่นชื่อมันตั้งให้นะ โอเค ก็ฟาร์มไปจนเอาสัก5เวลพอ เอาสักแค่5เวลพอนะ เอา5เวลพอแล้วก็มาเก็บตังค์24,000เก็บตังค์24,000แล้วก็มา โลกวันพีซ ทุกคนถามว่าพี่ไอตัวพวกนี้มันได้ EP อย่างน้อยเลยพี่ก็มันได้น้อยแหละ ถ้าทุกคนต้องการเวลไปฟาร์มไททัน6มิลลิเมตรแต่ถ้าทุกคนต้องการลูกแก้วผมเรียกว่าลูกแก้วนะ ถ้าทุกคนต้องการลูกแก้วไปเปิดเนี่ย ก็ตีมันซะนะ ซึ่งลูกแก้วแต่ละลูกแต่มันจะให้ค่าเงินต่างกันนะ มันจะให้ค่าเงินต่างกัน ถ้าทุกคนต้องการตังฟาร์มพวกนี้ต้องการตังนะถ้าต้องการเวลก็กลับไปฟาร์มไททันเมื่อกี้แหละ นะ แต่ผมแนะนำฟาร์มพวกนี้ดีกว่าถึงมันจะได้เวลน้อยแต่ ไม่ลูกแก้วไว้ด้วยไงซึ่งถ้าเราฟาร์มไททันเมื่อกี้ได้แต่เวลลูกแก้วเอาไปก็ไม่ทำหาอยู่แล้วนะ ก็เป็นการตามปกติเนี่ยคือโลกใหม่เนี่ยมันจะตัวละครมันจะโหดกว่าโลกเก่าก็จะนะมันก็จะดีกว่านะ โอเคแล้วก็ฟาร์มอาลองนะฟาร์มอาลองไปปุ๊บแล้วก็มาฟาร์มบากี้ เนี่ยฟาร์มบากี้จนเลเวล80เลย เราต้องฟาร์มบากี้จนเลเวล80เลยถ้าถามว่าพี่ทำไมไม่ฟาร์มไอ้ฟาร์มิงโก้ตัวนี้ใช่ไหม แม่งเวลไม่แทบไม่ขึ้นเลยฮะ ใช่คือเวลไม่แทบไม่ขึ้นเลย ซึ่งทำไมถึงได้ฟาร์มถึงเวล80ใช่ไหมก็คือโซโลเนี่ย ทุกคนสังเกตเนี่ยโซโลเนี่ยคือเมื่อวานเหมือนเซิร์ฟมันจะ bug อันนี้ทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เมื่อวานผม stream อยู่ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ คือเมื่อวานเนี่ยเหมือนเกมมันจะ bug คือโซโลเนี่ยแม่งเลือด 4,000 เว้ยแล้วแม่งฟาร์มโคตรง่ายเฮีย นะ แต่ผมก็ยังแนะนำให้ฟาร์มโซโลเหมือนเดิมเพราะโซโลมันได้เวลเยอะกว่าแถมได้ลูกแก้วเยอะมาก ไอ้พวกตัวกิ๊กกี้ก็จะไปหาฟาร์มมันเลยแล้วกันเนาะ แล้วพอเราฟาร์มไว้สักพักนึงเนี่ยเปิดลูกแก้วเปิดให้มันได้ตังค์แล้วสัก ไม่ได้ตังค์สักดิเก็บ 60,000 เก็บตังค์ 60,000 แล้วเราก็มาตรงนี้ นี่ ปลดล็อกไป ปั๊บ อุ้ยค้างอุ้ยอะไรค้าง โอเค อ้อผมแนะนำนะให้เราฟาร์มโซโลเนี่ยฟาร์มโซโลจนเวล90นะไอ้พวกตัวกี้กี้อย่าไปสนใจมันได้น้อยเวลน้อยนะ ฟาร์มโซโลเวล90แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ จนเลเวล105จนเลเวลตันเลยก็ได้105แล้วก็ฟาร์มตัวบอสนี้ก็จะได้เยอะกว่าผมก็ฟาร์มไอ้ตัวนี้เลยแหละก็คุ้มดีนะ คือ AFK ไว้นั่นคือไม่ได้โคตรเยอะเลย ถ้าทุกคนสามารถผ่านมาตรงนี้ได้นะทุกคนจะคุ้มมากเพราะว่ามันจะมีจุดฟาร์มแอปเปิลที่โคตรดีนั่นแหละคือตรงนี้นี่ไม่โคตรดี ไม่โคตรเยอะเยอะจัดเลยโอเค warp กลับแม่งเลย โอเคผมจะให้ดูตังนะว่าถ้าเรา ขอ เปิดไปก่อนโอเค ถ้าเราอยู่โวแรกเนี่ยลูกแก้วจะได้มันก็เป็นลูกแก้วของ อันไหนวะอันนี้โอเค60 มันก็จะได้ตังค์ มันก็จะได้ตังค์60 บาท มันก็จะได้ตังค์60 บาทต่อลูกนะ เปิดไป อุ้ย คุ้มซูดิแต่ก็ไม่เอาโยนทิ้งไปเถอะ โอเค เอาไปก็จะเป็นไททัน ปั๊บ มันก็จะได้120เท่าไอ้นี่แหละ คือถ้าทุกคน สังเกตใช่ไหมมันจะมีค่าบอกอยู่สมมติผมใช้เนี่ย นี่ 480 ใช่ปะ ถ้าเราอัพ คือมันจะได้ตามที่เราไอ้นี่ไป คือแบบ มันจะได้ตามที่เราแบบ เหมือนไม่แก่480 แล้วก็ได้ตังค์มา 480 480 มันจะมีอยู่ประมาณ 10 มันจะใส่ได้10 ลูก 480 คูณ 10 ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โคตรเยอะเลย นะ โอเค ก็ฟาร์มไป แนะนำให้ฟาร์มแต่เวลนะ ฟาร์มเวล ฟาร์มเงิน ส่วนไอการสุ่มตัวละครเนี่ย เราสมมุติเราจะอยากเน้นแบบโหดๆเลยก็ปั้นแบบผู้ดับแรเพราะว่าผู้ดับแรมันอยู่กึ่งกลางมันแบบมันสุ่มง่าย หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบผมมันสุ่มง่ายนะไอ้ผู้ดับแรเนี่ย ก็ ถามว่าพี่ไอ้พวกนี้มันใส่มาทำไม ผมก็ไม่อยากจะใส่หรอกแต่ไอ้สัตว์เนี่ยมัน damage เบากว่าก็จริงแต่มันเท่ใส่มา act เฉย ใส่มา act คลิปไปเฉยไม่หรอก What the fuck ผม warp มา โอเค ซึ่งผมก็ มีไข่อยู่เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมไปดู เมื่อกี้ไม่ดูใช่ไหม ดูดิ อ๋อ เอาออกออกออกก่อน ออกก่อน โอเค เนี่ย ถ้าถามว่าทำไมไข่ถึงไอ้นี่ สรุปกูเรียกว่าไข่กูเรียกลูกแก้วดีวะ เอาทั้งคู่แล้วกันนะ ลูกแก้วลูกเนี้ย คือ AFK ทั้งคืนไม่ได้3,000 ก็เปิดได้ยาวๆแหละนะ โอเค เราก็จะมาเปิดกันเลยแล้วก็ What the fuck ถ้ามันเถอะ โอเค เปิดเท่าที่มีแล้วกัน ไป จะไป ก่อนจบคลิป อ้าว ไอ้เหี้ยเป๋าเต็ม โอเค ช่างมันแล้วกันค่อยย่อย แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะ คนอาจจะ เห็นว่ามันเกมเปิดใหม่ใช่ไหม ใช่ มันเกมเปิดใหม่ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ ก็มีแค่นี้แหละ เออ ใช่ ก็ใช่แหละ บ๊ายบาย What the fuck กูลืมวันพีซได้ไงวะ
มึงกำลังจะตาย มึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีเพราะว่ากูน่ะอันตราย พกสีขาวไปทุกที่วาดเป็น